สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้จะพาชมสวนอุไรสวนไม้มงคลนะคะ มาดูกันค่ะว่าสวนของเรา มีพืชพันธุ์ ไม้มงคลอะไรบ้างนะคะ หลักๆแล้วก็จะเป็นอโกนิมาซะส่วนใหญ่อะค่ะ ส่วนอื่นที่ชอบที่สะสมก็มีค่ะ พวกไม้ด่างค่ะ โป๊ยเซียนค่ะ โป๊ยเซียนเราก็มีค่ะ โป๊ยเซียนนี่จะเป็นไม้ตัวแรกที่เริ่มเลี้ยงเริ่มสะสมค่ะ สวนเรามีชั้นลอยฟ้าด้วยนะคะ <laughs> ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่ะ อันนี้ไหล ด่างเหลืองค่ะ กระหนกลายไทยเราก็มีค่ะ อโกนิมาลักกี้ค่ะ วาเลนไทน์ค่ะ ช้างแดงค่ะ เฮงเฮงเฮงเขียวค่ะ กวักทรัพย์หลักทรัพย์จะอยู่ด้วยกันค่ะ รัตนารุ่งเรืองค่ะ อันนู้นสุขสมใจปองจะอยู่ข้างบนนู้นค่ะ ตามด้วยโป๊ยเซียนค่ะ ถัดลงมาก็จะเป็น ควีนค่ะ ลูก ควีนค่ะ ห้อยๆข้างบนนี้เป็นภูบาซินค่ะ อันนู้นมรดกโลก และโพธิสัตว์ค่ะ มรดกไทย ซึ่งยังไม่โตค่ะ เป็นไม้สะสมตัวหนึ่งที่เพิ่งได้เข้ามาในสวนนะคะ ลงมานี้เป็นปานามาชมพูค่ะ ตามด้วยกลุ่ม เศรษฐีก้านกล้วยค่ะ อัญมณีสามสีค่ะ อันนี้จะมีค้ำคูณไซส์เล็ก คือจะเลี้ยงฟอร์มกอค่ะ อันนี้เลกาซี่ขาวหรือ รวยล้นฟ้าขาวนะคะ โกศลค่ะ คล้าใบตองเราก็มีค่ะ อันนี้ กวัก ด่างค่ะ เศรษฐีวินสันด่างค่ะ เป็นสวนที่ชอบก็จะสะสมเอาไว้ค่ะ แก้วสารพัดนึกค่ะ สูงๆก็มีค่ะ ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่ะ อย่าปล่อยให้ว่าง <laughs> กวักพระพรหมค่ะ ลูกเบชมพูค่ะ สวนเราก็มีค่ะ วาสนาราชินีลายเสือพรานค่ะ จะเป็นมรดกโลก มรดกไทย และโพธิสัตว์ค่ะ พิงค์ปานามาค่ะ เศรษฐีวินสันด่างเล็กค่ะ เศรษฐีเงินหนา โชคเก้าชั้น ขันหมากด่างก็จะมาอยู่ท้ายๆใกล้บอนด่างนี้นะคะ บอนกระดาษด่าง สวนเราจะมีพวกดิฟเฟนบาเกียด้วยค่ะ แล้วก็ชั้นลอยฟ้า จะเป็นพวกออมชมพู พิงค์สปอร์ต มิ้ว คอนเฟตติ ออมแดง โมจิโต้ อ๋อ อันนั้นเป็นบอนค่ะ ลายเสือพรานค่ะ แล้วก็โมจิโต้ค่ะ พิงค์สปอร์ตค่ะ ก็รวมๆสวนเราจะสะสมไว้เยอะค่ะ อยู่กับพื้นก็มีค่ะ คล้า ทางเดินอะไรจะเป็นที่สวนเราหายากมากค่ะ เพราะทุกที่วางต้นไม้ได้หมดค่ะ นี่ไม้มงคล พวกโกศล เสน่ห์จันนาคค่ะ เสน่ห์จันเงิน ดิฟเฟนบาเกียเทพนิมิตค่ะ อุดมโชค อโกนิมาค่ะ เกตมังกร ดิฟเฟนบาเกียเกตมังกรค่ะ กลุ่มดิฟเฟนบาเกียจะวางอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ แต่ว่าไม่เยอะเท่าอโกนิมาค่ะ ตอนนี้กำลังสะสมกระทุงค่ะ ได้มาแล้วเป็นบางตัวค่ะ นี่คือกระทุง แล้วก็ พวกเสน่ห์จันป่า จันดำ จันแดง จันโครบ จันทอง ก็มีค่ะ คือเอาง่ายๆ สวนอุไรไม้มงคล อุไรสวนไม้มงคลเนี่ยจะเป็นสวนที่สะสมไม้มงคลที่ชอบค่ะ ทางเดินค่ะ ตอนนี้รอเปลี่ยนกระถางค่ะ เข้าคิวรอค่ะ เคลียร์พื้นที่ได้แค่นี้อะค่ะ ไม่รู้จะเคลียร์ยังไงค่ะ เคลียร์ไม่ออก หมาก็ไม่มีที่จะเดินที่จะวิ่งแล้วค่ะ ก็ขอจบคลิปพาชมสวนเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าจะพาชม แต่ละตัวที่มีอะค่ะ นี่ทางเดินขึ้นบ้านค่ะ ชั้นลอยค่ะ ชั้นลอยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ